นายประพิศ จันมา อธิบดีกรมชลประทาน เป็นประธานในพิธีถวายพานพุ่มพวงมาลัย ข้อพระกรพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า พร้อมถวายพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราช โดยมี ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล นายชูชาติ รักจิต นายศักดิ์สิริ อยู่สุข รองอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ สวัสดิการผู้สูงอายุกรมชลประทาน สหกรณ์ออมทรัพย์กรมชลประทาน จำกัด พร้อมใจกันน้อมถวายพวงมาลา เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่นานับประการของพระองค์ท่าน ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า กรมชลประทาน ถนนสามเสน กรุงเทพมหานคร